กรมการพัฒนาชุมชน ส่งเสริมการดำเนินงานอาสาพัฒนาชุมชนที่มีความเสียสละ สมัครใจอาสามาปฏิบัติงาน เพื่อส่งเสริมสนับสนุน ประสานงานการดำเนินงานด้านการพัฒนา จังหวัดเชียงราย ได้ดำเนินโครงการเชิดชูเกียรติผู้นำเครือข่ายพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี 2566 ส่งเสริม ประชาสัมพันธ์ สร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้นำกลุ่มองค์กร เครือข่ายการพัฒนาชุมชน ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย อำเภอเวียงชัย ได้ส่งเสริมการดำเนินงานผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ในการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชน สร้างพลังในการขับเคลื่อนการพัฒนา ด้วยพลังภาคีเครือข่าย นายอเนกสอนศรี ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลดอนศิลา อายุ 53 ปี ดำรงตำแหน่งผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนมาตั้งแต่ปี 2557 ปัจจุบันเป็นประธานเครือข่าย ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงชัย และยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอเวียงชัย อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หมอดินอาสา อาสาสมัครชลประทาน คณะทำงานขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง คณะกรรมการ 25 ตาสับปะรด กรรมการกองทุนหมู่บ้าน และกรรมการโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน ได้รับเกียรติบัตรเป็นผู้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานการพัฒนาตนเองตามระบบมาตรฐานงานพัฒนาชุมชนปี 2558 เป็นผู้ผ่านการฝึกอบรม และพัฒนาอาสาสมัครเกษตรกร สำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงราย ประจำปี 2562 เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนที่มีผลงานดีเด่น ด้านการขับเคลื่อนงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงประจำปี 2564 บทบาทหน้าที่ในการเป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ร่วมเป็นแกนนำในการพัฒนาหมู่บ้าน ตำบล โดยเป็นผู้ริเริ่ม สร้างสรรค์ประสานงาน และดำเนินการพัฒนาร่วมกับชุมชน หน่วยงานภาคีเครือข่าย สนับสนุนการดำเนินงานพัฒนาเด็ก เยาวชน สตรี และคนชรา สนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ช่วยเหลือสนับสนุนการพัฒนาหมู่บ้าน ตำบลให้บรรลุเป้าหมาย เป็นผู้ประสานงานการดำเนินงานของอาสาพัฒนาชุมชนในระดับตำบล ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานพัฒนาชุมชน ได้ส่งเสริมการสำรวจข้อมูลเพื่อการพัฒนาชุมชน การจัดทำและขับเคลื่อนแผนชุมชน การขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ การส่งเสริมการดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การแก้ไขปัญหายาเสพติด การส่งเสริมการดำเนินงานกลุ่มอาชีพ และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน การส่งเสริมทุนชุมชนเพื่อสร้างงาน สร้างอาชีพ ส่งเสริมและยึดหลักประชาธิปไตย การแก้ไขปัญหาความยากจน การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผลการดำเนินงานเด่น นายอเนกสอนศรี ประธานเครือข่ายผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงชัย ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานของเครือข่ายอาสาพัฒนาชุมชน ร่วมกันกำหนดกิจกรรมเนื่องในวันอาสาพัฒนาชุมชน ครบรอบ 54 ปี ได้จัดกิจกรรม รวมพลังอาสาพัฒนาชุมชน ขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างพลังความสามัคคี และประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้งานอาสาพัฒนาชุมชน ส่งเสริม สนับสนุนให้อาสาพัฒนาชุมชน มีกิจกรรมในการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส เด็กสตรีและคนชรา และกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์ มีกิจกรรมหารายได้เพื่อสมทบทุนเครือข่ายอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงชัย จากการดำเนินงานมีรายได้สมทบทุนทั้งสิ้น 112,000 บาท ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส เด็กสตรีและคนชราจำนวน 75 ราย ครอบคลุมทุกหมู่บ้านของอำเภอเวียงชัย การช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 สนับสนุนการดำเนินงานศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนอำเภอเวียงชัย สนับสนุนการดำเนินงานกิจกรรมสถานีแก้จนมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ตำบลดอนศิลา มีการบูรณาการภาคีเครือข่ายการพัฒนา จัดกิจกรรมในการสร้างโอกาส สร้างการเรียนรู้ เสริมสร้างประสบการณ์อาชีพตามวิถีประชาธิปไตย และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จากการดำเนินงาน หวังเป็นแบบอย่างในการช่วยเหลือเกื้อกูลให้คนในสังคมดำรงอยู่ด้วยความสุข สงบ การช่วยเหลือกันและกัน สร้างภาพลักษณ์องค์กรให้เป็นที่รู้จัก สร้างความสมัครสมานสามัคคี มีส่วนร่วมในการพัฒนาร่วมกับภาคีเครือข่าย ให้สมกับการเป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน เป็นฟันเฟืองในการขับเคลื่อนให้คนในสังคมมีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อาสาสมัครจะต้องระลึกอยู่เสมอว่าศรัทธาในการอาสาสมัครเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นนั้น เกิดขึ้นด้วยตนเอง มีความรู้สึกเห็นชอบในงานอาสาสมัคร มีศรัทธาที่จะทำงาน และพร้อมที่จะเป็นอาสาสมัคร พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว